สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครแอบห่วงใยคุณ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ เป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีราศีกรกฎ ใช่ไหม ใช่ แป๊บหนึ่งนะ ใช่ใช่ราศีกรกฎนะคะ คนนี้ เป็นคน อีโก้สูง อีโก้สูง อีโก้จัด เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างดื้อด้วย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด และด้วยความที่เป็นคนเก่ง เก่งมาตั้งแต่เกิด เก่งอยู่แล้ว เก่งแทบจะทุกด้าน เก่งแทบจะรอบด้าน แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดอะหัวไบรท์มากๆด้วย คือถ้าตอนเป็นเด็กเนี่ยก็เป็นเด็กหัวกะทิอะคือเรียนเก่ง เรียนเก่งเลย แล้วพอถ้าอยู่ในช่วงวัยทำงานก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง และเป็นคนที่รักความก้าวหน้า จะไม่ยอมหยุดนิ่ง ถ้าสมมติเขาทำงานบริษัท เป็นพนักงานบริษัท เขาก็จะไม่ยอมเป็นพนักงานบริษัทแบบธรรมดาทั่วๆไปอ่ะ เขาจะต้องไต่เต้าขึ้นไปแบบเป็นระดับหัวหน้า เป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ให้ได้ และก็เป็นคนที่ มีความทะเยอทะยานนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วย อาจจะเป็นเจ้านายตัวเอง เจ้านายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่คุมลูกน้องได้ เอาลูกน้องอยู่ เป็นคนที่มีความคิด ก้าวหน้า มีการวางแผนการใช้ชีวิตอยู่ตลอดอะ ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็เป็นนักสู้ อะไรที่ได้มายากๆ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เพราะเขาชอบอยู่แล้ว มันเหมือนแบบคนคนนี้ชอบการแข่งขันนะ คือยิ่งถ้าได้แข่งขัน ได้มีผู้ต่อสู้ ได้มีคู่ต่อสู้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาชนะเขาจะยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจ เขาจะเป็นคนแนวนี้ แต่เป็นคนที่แบบมีพลังงานด้านบวกค่อนข้างเยอะเป็นพลังงานด้านบวกสำหรับตัวเองอะคือเขาจะคิดบวกกับตัวเองแล้วก็ ความมั่นใจของเขาความมองโลกในแง่ดีของเขานึกออกไหมถ้าเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายอะจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรสักเท่าไหร่ จะแบบคิดแต่ในแง่ร้ายแง่ลบตลอด แล้วมันจะเป็นอะไรที่เหมือนเป็นตัวกันความสำเร็จอะ เพราะถ้าคิดในแง่ลบอยู่ตลอดมันจะไม่กล้าทำอะไรเลย มันจะไม่กล้าแบบ ลงมือทำไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าโอ้มันเป็นได้แค่ความฝันมันไม่มีทางเป็นจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคนคิดลบแต่กับคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดบวกเพราะฉะนั้นสำหรับเขาอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เขาคิดแบบนั้น เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วย พลังงานในตัวเขาค่อนข้างสูง มีแบบ ความแอคทีฟมีความกระตือรือร้นอยู่ในตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ค่อนข้างดื้อนะ ค่อนข้างหัวดื้อหัวแข็งแล้วก็ไม่ค่อยยอมใครอ่ะไม่ค่อยยอมใครง่ายๆ เรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ ได้เลยก็คือ เขาจะใช้ชีวิตหรือทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วไม่ได้แคร์สายตาของใครไม่ได้แคร์ว่าใครจะมองยังไงถ้าเขาคิดว่าดีถ้าเขาคิดมาดีแล้วเขาก็จะทำอะไรแบบเนี้ย แล้วเป็นคนที่แบบประมาณว่า ใครไม่ชอบฉันก็ฉันก็ไม่แคร์นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน มันเป็นปัญหาของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลักษณะเขาเลยลักษณะเขาจะเป็นแบบไม่แคร์สื่อไม่แคร์ความคิดของคนอื่นสักเท่าไหร่ฉันเป็นของฉันอย่างนี้ใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็ ไม่ต้องรับ เลิศอยู่นะ แล้วทำไมคนคนนี้เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยดูแข็งกร้าว ทำไมเขาถึงแอบห่วงใยคุณน่ะ เขาเป็นอะไรกับคุณเนี่ย อ๋อ อ๋อ เขาเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณและเคยทำให้คุณเสียใจ และ ไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันยังตามติดอยู่ในใจเขาประมาณว่ามันตามหลอกหลอนเขานะคะเขาไม่เคยลืมสิ่งที่ทำไว้กับคุณ เรียกว่าสำนึกผิดก็ได้นะสำนึกผิดกับคุณน่ะแล้ว เนี่ยมันฝังอยู่ในหัวเขาเขาคิดอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสเขาอยากจะทำดีกับคุณเขาอยากจะชดใช้ให้กับคุณ แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นห่วงคุณนะว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณยังเสียใจ เรื่องของเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังเจ็บปวดเพราะเขาอยู่หรือเปล่า และไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันสร้างบาดแผลให้กับคุณแล้วมันทำให้คุณใช้ชีวิตยากลำบากหรือเปล่า เช่น ถ้าเขาเคยหักหลังคุณทรยศหักหลังคุณหรือนอกใจคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ สมมุติว่าถ้าเขา เคยเป็นแฟนเป็นคนรักของคุณแล้วเคยนอกใจคุณแล้วทำให้คุณเจ็บหนักเสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงว่าแล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างถ้าคุณไปเจอคนใหม่เจอคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะมีความหวาดกลัวหรือเปล่ามันจะเป็นกลายเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตของคุณในอนาคตหรือเปล่าประมาณว่ากลัวแล้วก็หวาดระแวงคนอื่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุข เขาก็รู้สึกว่าทั้งหมดอ่ะมันเป็นความผิดของเขา เป็นสิ่งที่เขาทำและสร้างบาดแผลให้กับคุณสร้างตาบาปให้กับชีวิตของคุณและอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงคนอื่นๆไม่ใช่แค่กลัวแค่เขาอะแต่กลัวจะไปมีส่งผลกับการใช้ชีวิตของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าคนคนนี้ก็ดูมีความรับผิดชอบอยู่นะ ถึงเขาจะเคยทำผิดทำพลาดกับคุณไปเคยทำให้คุณเสียใจไปแต่เขาก็เหมือนแบบ ความรู้สึกของเขาอะนะเรารู้สึกว่าความรู้สึกของเขามันดูมีความรับผิดชอบอะดูเป็นห่วงเป็นใยกับผลพวงที่มันจะตามมาอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากเห็นคุณมีความสุขเขาอยากเห็นคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยากเห็นคุณแบบว่า กลับมามั่นใจในตัวเองแล้วก็เลือกเดินในเส้นทางที่คุณมีความสุข เขาอยากเห็นคุณมีความรักดีๆอยากให้คุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอยากให้คุณเติบโตเข้มแข็งแข็งแรงและ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ได้เป็นตัวคุณในแบบที่คุณอยากจะเป็น แล้วก็ เขาหวังว่า ชีวิตของคุณนะมันจะเปลี่ยนแปลงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ลื่นไหลมากขึ้น เขาจะทำยังไงกับคุณคะ10 ดาบ โอเคเขาคงไม่ติดต่อมานะ แสดงว่ามันจะเป็นความห่วงใย ตามหัวข้อเลยแอบห่วงใยนะคะก็คือห่วงใยดูอยู่ห่างๆแค่คิดถึงแค่เป็นห่วง คงไม่ติดต่อคงไม่ ทักทายมาหรือว่ามาถามไถ่หรือกลับเข้าหรือพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรอก เขาเองก็จะมีเส้นทางของเขา เขาก็จะเดินทางของเขาไป แต่ เรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขาเองก็ รู้สึกผิด มีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจ แสดงว่าเขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆมันน่าจะดีกับคุณที่สุดแล้ว เขาหวังว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะ move on ได้ คุณจะลืมเขาหรือว่าลืมความโกรธเคืองโกรธแค้น ลืมความเจ็บปวดอะไร แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ โดยที่ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีบาดแผลในใจ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ส่วนตัวเขาก็คือ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดเพื่อคุณก็คือการจบจบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ติดต่อไป ไม่กลับมาหา เพราะว่าแสดงว่าเขารู้ตัวว่าเขากลับมาเขาก็คงจะทำให้คุณเจ็บอีก เพราะถ้าดูจากลักษณะนิสัยของเขาอะเขาค่อนข้างเป็นคนแข็ง เป็นคนแข็งกร้าว แข็งกระด้าง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใคร จุดนี้อาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาก็ได้ ถ้าวันหนึ่งทะเลาะกัน เขาเองก็ไม่ยอมให้คุณง่าย ๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาน่าจะรู้ตัวแหละว่ากลับมามันก็ไม่เป็นผลดีกับคุณ วิธีนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว แต่เขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ เรียกว่าอะเป็นความหวังดีแล้วกันนะ <laughs> จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ